ในข้อนี้หมายความว่า ของนี่ไม่ได้ถือเอาเลย ไม่ได้ไปหิ้วมาถือมายกมา อ่าเนี่ยมันเป็นของที่มันอยู่กับที่ ไม่ว่าจะเป็นนาเป็นสวนเห็นไหมเป็นบ้านเป็นเรือน การได้การลักของประเภทนี้คือใช้ วิธีฟ้องร้องเอา ฟ้องร้องซะว่าหลวงพ่อเนี่ยจะไปลักของโยมจิ๋ว เป็นนาติดวัดอย่างนี้นะหลวงพ่อเนี่ย ก็จะทำไงเนาะถึงจะได้นาแปลงนี้สวนแปลงนี้ ก็ ไป คดไปตู่เอาย้ายหมุดได้ไปปักไว้เรียบร้อยโยมจิ๋วก็บอกว่าอันนี้หลวงพ่อเป็นที่ของหนูนะ เราก็บอกว่าเป็นที่ของวัดของข้านี่แหละเถียงไปเถียงมาจิ๋วก็ไปฟ้อง ศาลไปแจ้งความแจ้งความก็ขึ้นสู่ ศาลตุลาการเขาก็สอบโจทย์พยาน ทีนี้หลวงพ่อมีตังค์เยอะมีพวกเยอะเส้นใหญ่ อ่าไปเลยคุยอะไรก็มียศทรงยศเส้นอะไรก็แล้วแต่เถอะ ขึ้นศาล ชั้นต้นเสร็จแล้วอ่าปรากฏว่า หลวงพ่อชนะ ไอ้จิ๋วก็อุทธรณ์จิ๋วจิ๋วมีตังค์น้อยเนี่ยรวยสู้หลวงพ่อไม่ได้ อุทธรณ์พออุทธรณ์ปุ๊บ ศาลก็ยังยืนยันชั้นต้นว่าของนี้เป็นของหลวงพ่อเพราะเขาอยู่นานเห็นไหมปลูกต้นไม้ไว้เรียบร้อยอยู่นะ โยมจิ๋วที่เป็นเจ้าของทรัพย์ท้อสู้ไปแล้วสองศาลแล้ว คิดยังไงอ่ะฎีกาอีกทีหนึ่งแต่ใจถอนแล้ว ไม่น่าสู้ไหวหรอกเพราะเส้นใหญ่ โอ้บารมีมากขนาดนี้ขี้โกงเห็นแก่ตัวแก่ตัวพระอะไรก็ไม่รู้ว่าไปแล้วน่ะแต่ใจมันท้อแล้ว ตัวถ้าโยมจิ๋วเริ่มท้อทอดอะไรเมื่อไหร่ว่าสู้ไม่ไหวแล้วคงไม่ได้คืนนั่นแหละตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป หลวงพ่อเป็นอธินทานตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ศาลยังไม่ตัดสินก็แล้วแต่นะหรือศาลตัดสินมันยังไม่เป็นผล เป็นผลตอนที่โยมจิ๋วท้อที่จะ ฟ้องร้องหรือทอดอะไรว่าจะได้คืน เหล่านี้ ถึงจะ ชื่อว่าการ ลักประเภทเขาเรียกประเภทอะไรนะประเภทอาทิยนะอทินนาทาน คือตู่เอาจนได้ จนเขาสู้ไม่ไหวจนเขาท้อจนเขาไม่คิดจะทวงแล้วไปบอกก็แล้วไปขอก็แล้วคุยดีก็แล้วเนี่ยโอ้กูไม่ได้แล้วบุญกูน้อยเออเมื่อไหร่อะไร มันก็มีอยู่ในโลกนี้ใช่ไหมประเภทนี้มีไหมมี เห็นเขาทรัพย์น้อยไอ้นี่ไอ้แฟนไอ้น้องเนี่ยบอกว่าที่เขาอยู่ข้างในนั้นมีคนไปปลูกยูคาไว้อยู่ๆเขาเอารถไปไถออกปลูกมันเลยพอเราไปฟ้องร้องก็สู้เขาไม่ได้เขาออกโฉนดเรียบร้อยแล้ว พอตัวเองไม่ไปดูยูคาปลูกไว้เขาโดนตัด ตัดเขาปลูกมันเพราะนานๆไปดูอยู่ในในข้างในนู้นเขานะ สามปีห้าปีก็ไปทีหนึ่งเพราะมีแต่คนแก่
โยมก็โยมก็โดนหมดแล้วอะ
นี่วิธีวิธีลักชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าลักโดยการนี่แหละโดยอาทิยนะ นี่ละเอียดยิบเลยเห็นไหม ของที่สมมติ ของที่ สมมติโยมบ๊วยนะ มาทำบุญที่วัดบ่อยๆบอกหลวงพ่อฝากให้โยมศรีด้วยนะโยมศรีนานๆจะมาวัดทีนึง อันนี้มันเป็นของกาแฟอย่างดี อ่านี่แพ็คหนึ่งอย่างดีเลยนะฝากให้โยมสุขศรีด้วยโยมศรีก็ชอบกาแฟเหมือนกันหลวงพ่อก็เออได้ได้ก็มาฝากมาดูเลยนะ พอมาดูปุ๊บเฮ้ยกาแฟยี่ห้อนี้มันดีนี่นะโอ้หอมด้วยกรอบด้วยอร่อยด้วย อ่าก็คิดไปจะถือไปให้โยมหนูได้โยมหนูมีโรงครัวแต่มันอยู่ฝากไว้ที่กุฏิหลายวันได้ล่ะพอถือถือมาเพิ่งมาอ่านแก้วเฮ้ยกาแฟนี่ดีนะ ถือมาอยู่ๆคิดจะลักตอนนั้นนะ คิดปุ๊บเปลี่ยนมือถือตัวย้ายจากฐานเดิมหรือมันวางอยู่บนหัวอยู่บนบนบ่าเอาจากบ่าลงมาที่มือเอาจากหัวลงมาที่บ่าจากมือซ้ายมามือขวา ย้ายจากที่ก็ชื่อว่าลักเสร็จแล้ว แม้โยมบ๊วยยังไม่รู้เลยว่าโดนลัก คือลักก่อน พอคือได้เฮ้ยกูไม่น่าลักเลยก็เอาคืนมาให้โยมบ๊วยโยมบ๊วยได้ของแต่อาตมา ลักเรียบร้อยแล้ว
ลงศีลแล้ว
ลักเลยนะ
เอาก็ถือไปถือไป
ไปของไม่ได้ก็จริงแต่อาการลักอธินาทานสำเร็จแล้ว หรือไปเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นของมันวางกระจัดกระจายเยอะแยะเลย เราเฮ้ยอันนี้มันอะไรวะเนี่ยอันนี้มันอร่อยไม่เดินหยิบหยิบแต่จะเอาอันนี้แหละ สวยจะเอาอยากได้ จับปุ๊บพนักงานก็มาหลวงพ่ออะไรครับอ้าว วางลงไปก็เดินไม่เอาอะไรหรอกเดินต่อแต่ลักเรียบร้อยแล้วเพราะตอนไปหยิบคิดจะลักจะเอาดูเอาไว้ตรงไหนดีนะย่ามไม่ได้ออกมาใส่กระเป๋าดีมั้ยพอเห็นเขาเดินมาหลวงพ่อจะเอาอะไรครับ เดินดูแต่ลักเรียบร้อยเพราะคิดจิตคิดจะเอามันมีแล้ว ของนั้นยกพ้นจากฐานเดิมเรียบร้อยแล้ว แม้จะวางไว้ก็ไม่เป็นผล ชื่อว่าลักจบสมบูรณ์แล้ว
ไม่ทำให้เกิดอบาย
ไปอบายสิเพราะล่วงครบห้าองค์แล้ว
ก็อย่างอย่างกรณีที่แบบพอเราถือมาจะเปลี่ยนเอาเราไม่เอาไปคืนดีกว่าอย่าไปทำอะไรเงี้ยก็ยังไปอบาย
อ่าไปอบาย อ๋อเพราะลักสำเร็จแล้วไม่ได้ลักสำเร็จเพราะเอาทรัพย์มา เขาบอกว่าประเภทนี้เป็น หารณะ อทินนาทานแค่เปลี่ยนมือเปลี่ยนเปลี่ยนเอียบทย้ายจากฐาน เขาบอกขโมยเรือ ขโมยเรือเรือที่ผูกอยู่ ขึ้นไปนั่งเรือเสร็จแล้วก็ไปแก้เชือก แก้เชือกนี่ แล้วก็ค่อยจะพายเรือใช่ไหมพอแก้ปุ๊บนี่เรือยังไม่เคลื่อนนะแก้แล้ว พอเอาพายจ้วงเมื่อไหร่เรือมันเลื่อนไปที่เดิมก็เรียบร้อยแล้วเจ้าของบอกเฮ้ยขโมยเรือบอกไม่ได้ขโมยหรอกจะนั่งเล่นแต่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็คืนเขาไปผูกเหมือนเดิมแต่การลักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เอาเห็นได้คืนไม่ได้คืนไม่เกี่ยวนะแต่กฎหมายจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม กฎหมายต้องไปหยิบในเซเว่นเสร็จเรียบร้อยจะใส่ไหนก็แล้วแต่ต้องไปจ่ายตังค์พอถ้าไม่จ่ายตังค์ออกไปข้างนอกเขาถึงจะจับว่าขโมยตามไรรถถือเดินอยู่ในเซเว่นเดินไปเถอะไม่ได้ลักหรอก แต่ของพระแค่คิดจะลัก จับปุ๊บวางปั๊บเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าในทางโลกนั่นเดินไปเถอะในเซเว่นในแมคโครในบิ๊กซีในไทยวัสดุ หิ้วถือไปรอบเดินแปดรอบเก้ารอบยังไม่เป็นลางการลัก ทั้งทั้งมีจิตคิดจะเอาแต่นั้นนะ
เกี่ยวกับ คนธรรมดาด้วยไหมคะหรือเป็นเฉพาะกับพระ
โยมพัฒนาด้วยเพราะในนี้เขาไม่ได้ยกเว้นเนี่ยเขาบอกว่า แค่คิดจะเอา เปลี่ยนจากมือซ้ายมามือขวาแค่นั้นก็สำเร็จละ แต่พระท่านให้เอาตามนี้แต่กฎหมายไม่ได้เอาตามนี้กฎหมายชาวบ้านนะ เพราะงั้น จิตคิดจะลักมันจึงจะไวมาก แค่คิดอย่างเดียวก็จะล่วงได้เพราะว่า สำหรับกายประโยคะเนี่ยมีมีมีขยับ ขยื่น คิดเฉยๆถ้าไม่ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าคิดว่าโทรศัพท์นี่โอ้สวยดีจังเลยอยากได้เอามือไปจับคิดจะลักอยากจะลัก อันนี้ยังยังไม่ลักเพราะว่าโทรศัพท์ยังอยู่กับที่ถ้าโทรศัพท์เคลื่อนอย่างนี้ ถึงจะเป็นหรือยกแล้วมาเฮ้ยหลวงพ่อมาอย่างนี้แต่มันลักเรียบร้อยแล้วลักตอนที่ยกขึ้นจากที่เดิมมัน เรือที่พ้นจาก มันเลื่อนไปนิดหนึ่ง ขโมยวัว ไปแก้เชือกเสร็จแล้วก็ วัวมันก้าวไปขาแรกขาสองขาสามขาที่สี่เมื่อไหร่จบทันทีลักเรียบร้อยแล้ว ถ้าขาแรกไม่เท่าไหร่นะยังไม่ลัก เพราะมันขาขาสามขามันยังอยู่กับที่เดิมอยู่
หัวไม่ไปติดใจอยู่
เพราะงั้นเราไปได้ง่ายมากอบายยังไม่ต้องห่วงหรอก
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความคิด
อ่าตัวไถยจิตนี่แหละ ถ้ามันมีไถยจิตตัวคิดจะลักในสำคัญอย่าไปคิด
มโนทวาร
อ่าทั้งหมดยี่สิบห้าเพศถึงวันละเอียดยิบเลย ส่วนมากเราเข้าใจว่าลักนี่ต้องไปเอาของมันมาแล้วก็เดินหนีทำของมันแตก เนี่ยของหลวงพ่อนี่โหขี้ขี้เหนียวนักแกล้งมาหยิบหนังสือให้ร่วงแล้วมันพัง ฉันไม่รักนะแต่เจตนาแกทำให้ของข้าพังชื่อว่าอทินนาทานอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่เห็นว่าเป็นอทินนาทานใช่ไหม เหมือนแค่สับเปลี่ยนมือก็เป็นยังไงก็ไม่รักเราวินิจฉัยเองแต่พุทธเจ้าท่านบอกว่า แค่นี้ มันละเอียดแค่จับมือก็ถือว่ารักแล้วนะ ไม่ใช่ความคิดก็แค่คิดตัดสินเอาเองไม่ใช่ต้องเอาธรรมวินัยเป็นเครื่องวัด มีเครื่องตัดสินให้เรียบร้อยว่าอย่างนี้ถึงจะเป็นอย่างนี้ไม่เป็นกลัวพวกเราจะคิดเอาเองในอนาคตท่านคิดไว้ให้เรียบร้อยท่านวางแผนวิธีเทียบเคียงว่าอันไหนเป็นบาป มากบาปน้อยอันไหนเป็นอทินนาทานอันไหนล่วงศีลอันไหนเป็นนรก อันไหนไม่ไปถ้า ถ้าคิดละเอียดอย่างนี้ เราไม่เอาไปใช้เนี่ยนะเรามาคิดเองไม่เป็นหรอก ก็ฉันไม่ได้เอาไปไหนนี่ฉันแค่ถือมาคิด ในใจจะบาปอะไรนี่เราคิดใช่ไหม ไม่น่าจะบาปเนี่ย คิดไปคิดมาพอมาฟังธรรมเขารู้ว่าเฮ้ยมันละเอียดขนาดนี้เชียวนะ นี่ก็เหมือนกันใช่ไหม ของไปฝากไว้เวลาเขาไปทวง ออดออดแอดแอดโน่นบ้างนี่บ้างจนคนไปทวงบอกโอ้กูคงไม่ได้คืนนี่แหละมันเอาแน่เลยถ้าเราคิดอย่างนี้เมื่อไหร่นะไอ้คนนั้นรักเรียบร้อยแล้วถ้าเรายังไม่คิดเราคิดว่าเออเดือนหน้าแล้วไปทวงอีกก็ยังไม่ มันก็ยังไม่เป็นอธินาทานไอ้หมอนั่นน่ะไอ้ที่เอาเอาของเราไป ถ้าเราจะทวงอยู่เรื่อยเรื่อยสามปีแปดปียี่สิบปีมันก็ยังไม่เป็นรักไอ้คนนั้นยังไม่รักเรานะ ทั้งที่บอกมันเออเดี๋ยวหาให้ ไม่รักแต่มันยังไม่ให้มันยังไม่รักนะ โยมบ๊วยก็เคยเจอประเภทนี้ใช่ไหมอ่ามันเอาไปแล้วก็เจ๊เมื่อไรจะให้เอาสิ้นเดือนสิ้นเดือนอะไรมันสามปีแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวฉันไม่ไม่โกงหรอกเดี๋ยวฉันมีฉันให้เขายังไม่รักนะ เขายังไม่เป็นอธินาทาน เพราะเรายังทวงอยู่ ถ้าเราคิดอย่างนี้อยากให้เขาเป็นเราก็บอกว่าเอ้ย ชาตินี้มีความหวังกับมันเราคงไม่ได้แล้วล่ะถ้าเราตัด ตัดสินใจท้อเมื่อไหร่ว่าไม่ไม่มีหวังว่าจะได้ทรัพย์นั้นคืนแล้วไอ้คนนั้นเป็นอธินาทานทันทีไอ้คนที่ ไอ้เราฝากของไว้หรือมันยืมเราเหมือนกัน ยืมเรามันบอกว่าสิ้นเดือนจะให้ สิ้นเดือนเราก็ถึงเวลาเราก็ไปทวงเฮ้ยสามพันนั่นเนี่ย ข้าจะใช้แล้วนะขอคืนให้ข้าด้วย มันก็บอกว่าเจ๊อาทิตย์หน้าอ่า พออาทิตย์หน้ามันก็บอกโอ้สิ้นเดือน ปีที่แล้วสองปีก็ผ่านมาเราไปทวงทีไรมันก็พูดอย่างนี้ มันก็ยังไม่เป็นอธินาทานแต่เราบอกว่าโอ้กูคงไม่หวังได้แล้วแหละไม่ต้องพูดต่อหน้ามันก็ได้นะพูดอยู่ที่บ้านเราเนี่ยโอ้ สามปีแล้วทวงกี่ครั้งข้ามมันก็ผัดอยู่เรื่อยคงไม่ได้แล้วล่ะช่างหัวมันเถอะ
อันนั้นถือว่าเขา
ถือว่ามันเป็นอธิษฐานตั้งแต่วันที่เราท้อที่จะทวง เขาว่าทอดทอดอะไรว่าจะไม่ได้คืนเมื่อไหร่
แล้วอย่าง แล้วอย่างกรณีถ้าเรามีคนมายืมเราเราก็ให้ยืมแต่เราคิดว่า ไม่ได้คืนแน่คนที่ยืมแต่เราก็ให้มันแล้วเขาก็เป็นอธินาทานเพราะเราคิดตั้งแต่แรกแล้วว่า
ก็ไม่เป็นไร อันนี้ ไม่
ถ้าไม่คืนกูก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
เขาคิดจะคืนเราไหม
ก็เขาจะคิดคืนไม่คืนไม่รู้แบบถ้ามายืมเราเราคิดว่าให้มันไปเถอะแต่เราคิดเองว่าถ้าไม่ได้คืนก็ช่างมันยืมมันไปเท่านั้น
ก็ อันนี้จะบอกว่าเขาเป็นก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ได้ว่าจะไม่ให้หรือเรายังไม่ได้ทวง
แต่เขาก็ไม่ได้ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะถ้าไม่ได้ทวงไม่ได้อะไรกันไม่ได้สัญญาไม่อะไรกันไว้นอกจากผิดสัญญาหรือตกลงกันแล้วเนี่ย นอกจากเขา เราไปทวงแล้วเขาบอกเขาไม่ให้หรอกเขายังไม่มีให้หรอกเราจะบอกเขาเอาไม่เอาคืนหรอกอย่างนี้จะเป็น เพราะเราคิดแต่แรกว่าเอาไปเถอะไม่คิดจะคืนไม่คิดจะทวงคืนก็เอาไม่คืนก็เอาเราทอดอะไรแต่แรกแล้วว่าเราไม่คิดจะ อ่า ถือว่าเป็นหนี้กัน เราคิดจะทำบุญมากกว่าอย่างนี้นะใช่ไหม โดยมากคิดอย่างนี้ก็ให้ให้ไปทำบุญเถอะสงสารมันมันจน
ไม่ให้ก็เอาไม่ให้ไม่เอาช่างมันเถอะมันยืมไป
เออ มันก็เป็นอธินาทาน เอาอันที่สี่ต่อ ไม่อันนี้หมายถึงว่าทรัพย์อยู่ในตัวของคนคนนั้นนะ เช่นจะขโมยทองในตัวเขาแต่จะอุ้มเขาออกไปให้เขาเคลื่อนที่เงินอยู่ในตัวเขาอย่างเงี้ยนะ ถ้าหมายถึงเจ้าของทรัพย์อยู่ในอิริยาบถนั่งถ้าเขาลุกขึ้นยืนเมื่อไหร่ก็ เปลี่ยนเพราะเปลี่ยนอิริยาบถหรือยืนอยู่ ให้ก้าวล่วงไปพ้นพ้นที่ก้าวที่สองนั่นก็ชื่อว่าลัก เพราะเราหลอกเพื่อจะให้เขา เปลี่ยนอิริยาบถเพราะต้องการทรัพย์ในตัวเขา จะชื่อว่าอันนี้แหละ ไม่ได้คงว่าได้มาหรือยังไม่ได้นะ
กรณีเหมือนกับจับคนเรียกค่าไถ่
อ่าเรียกค่าไถ่ก็ได้หรือเราต้องการทรัพย์สร้อยอยู่ในคอเขาก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มันคนจองแจ้งอาจจะให้พ้นตรงนี้ก่อนมันคิดวางแผนว่าจะเอาทรัพย์แต่ที่ก้าวพ้นจากที่นั่งเดิมอ่ะ ก็เปลี่ยนแล้ว เพราะเราปรารถนาทรัพย์ไม่ได้ปรารถนาชีวิต จะอุ้มจะฉุดจะดึงจะผลักอะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ในทำนองนี้ ห้า คือในข้อนี้ท่านหมายถึงว่าการสั่งให้ให้เขาลักเนี่ยบางครั้งเนี่ย เช่นสั่งโยมไพลิน โยมไพลินนะไปโรงครัว นะไปขโมย มาม่าให้หน่อย ที่โรงครัวเขามีเยอะ พูดแค่นี้นะ โยมไพลินเนี่ย วันนี้ก็ไม่ลักพรุ่งนี้ก็ไม่ลักมะรืนก็ไม่ลักพรรษาหน้าจำเราคำพูดออกมาได้ก็เป็นลักพรรษาหน้า ก็ชื่อว่าอาตมาเนี่ยใช้ให้ลักโยมอธิโยมก็ลักเองอย่างที่หัตสาหัสสาหัตถิกะกับอนัตติกะนะ ก็ยังเป็นบาปอยู่แต่ถ้าอาตมาสั่งว่าโยมไพลินพรุ่งนี้ลักขโมยมาม่าที่โรงครัวให้หน่อยนะ ถ้าเลยพรุ่งนี้ไปโยมไพลินเป็นผู้เป็นลักวันพระหน้าก็เป็นลักอาตมาไม่เป็นอทินนาทาน เพราะอะไรเพราะอาตมาบอกให้ลัก
รักตรงนี้
พรุ่งนี้
รักตรงนี้
แต่โยมไพลินไม่ได้ทำตามอาตมาแต่ โยมอทินนาทานโยมไพลินจะเป็นผู้ทำอทินนาทานอาตมาไม่ไม่เปลี่ยนไม่ครบองค์ เพราะมันล่วงเวลาแล้ว แต่อันแรกอาตมาไม่ได้บอกว่าลักตอนไหนบอกว่าโยมไพลินลักมาม่าที่โรงครัวให้หน่อยนะอย่างนี้ มันจะโยมไพลินจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าบอกพรุ่งนี้หรือวันพระหน้าหรือเดือนนี้ลักของให้หน่อยนะก็ขอบเขตอยู่ในภายเดือนนี้
แล้วถ้าเราใช้คำว่าเดี๋ยวเหรอคะ
ถ้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวตอนไหนก็ต้องเข้าใจกันสองคน หรือสั่งฆ่าก็เหมือนกัน บอกว่า ภายในเจ็ดวันนี่ฆ่าโยมบอยให้ทีให้ทีนะ แต่ถ้าเลยเจ็ดวันไปแล้วนี่โอ้โหเดือนหน้าค่อยฆ่าเนี่ยอาตมาไม่เป็นนะ โยมเป็นโยมฆ่าเป็นอาตมาพ้นแล้ว ไม่เป็นปาณาติบาตไม่ครบองค์อาตมาไม่ตกนรก แต่จะมาจะให้ผลในประวัติการครับพอไม่ครบองค์จะเป็นอย่างนี้ เพราะอาตมาสั่งเวลาแต่โยม แต่การฆ่านั้นเนี่ยถ้าไม่ทำตามเวลาก็จะพ้น อย่างนี้ที่เขาว่าเป็นเป็นอะไรนะเป็น อ่าอ่า เขาเรียกอะไรตะกี้เนี่ย อ่ อัฏฐสาธกะ ทินาทานอันนี้นะมีสองอย่างจำกัดเวลากับไม่จำกัดเวลา คำสั่งนี่มันถึงจะมันถึงจะเกี่ยวเนื่องกับเจตนาของผู้สั่งด้วย ว่าสั่งแบบไหนสั่งลอยๆ หรือสั่งเจาะจง ถ้าสั่งเจาะจงถ้าทำเจาะจงตัวคนสั่งก็จะมี เป็นล่วงอานัตติกะประโยคะ เอาต่อ เห็นไหม
สาม
แม้เจ้าของจะเห็นหรือไม่เห็นไม่ได้คือชื่อว่าการการทินทานนั้นสำเร็จแล้วแค่ไปย้ายหมุดย้ายฐานย้ายรั้วย้ายอะไรนี่นะอ่านี่ลักประเภทแรกๆนั่นนะ อ่าเขาบอกว่า คือ ตรงที่ตกลงกันแล้วว่าเราจะไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ่า แต่อย่างนี้ถ้าถอนตัวทีหลังมันก็ไม่เป็นแล้วแต่พูดว่าถ้าไม่ถอนตัวนะตกลงกันแล้วแต่แกไม่ได้ไปหรอก สมมติว่าคืนนี้นะพวกเราทั้งหมดห้าหกคนนี่นะจะเป็นคนมะม่วงเขานะ ตอน สามทุ่มก็แล้วกันเขาน่าจะหลับหมดได้ละ คุยอย่างนี้นะ เวลาไปจริงๆนะบังไปคนเดียว ไปขโมยมาก็ได้มาก็มาเผื่อเพื่อน อ่ะ ทุกคนได้หมดเลยเพราะเราตกลงกันว่าเราจะไปด้วยกันแม้ไปทำคนเดียวในนัยยะนี้นะ ไม่มีใครเปลี่ยนใจเลยพอตกลงเออได้ได้ได้ ตอนแรกว่าจะไปด้วยกันนั่นแหละแต่แต่ไอ้บางเขาคล่องกว่าไม่ต้องสวดมนต์วิ่งปื๊ดไปมาแล้วข้ารักมาเรียบร้อยแล้วนะที่เราคุยกันมาอย่างเงี้ย คือทุกคนเรียบร้อยหมดเลย ทำบาปเผื่อให้มันเรียบร้อย มันคล่องเรื่องทำบาปมันคล่องนะ ปื๊ดปัดเอาอะไรมาแล้วรวมใส่กระสอบมาเรียบร้อยแล้ว อย่างเงี้ย ในข้อนี้เขาบอกว่าเป็น เป็นอ่า ประเภทสังวิวา วิ
ทางวิ
วิทาวะวิทาวะหาร คือขโมยร่วมกันเป็นคณะเป็นบุคคล